ยายมีเหลนแล้วนะ
ช้างกี่บาทช้างกี่บาท
ไปไปเดินไปเดินมา
วังช้างแลเพนียด วังช้างอยุธยาแลเพนียด
ดูครับมีช้างอื้อหือ
เสือก็มีสิงก็มีเอออยู่ท้ายรถกูเนี่ย
แลเพนียดซื้อ
สวัสดีครับช่องอะไรนะลุงพลป้าแตนชาแนล
ป้าแตนชาแนล
อ้าว
ลืมชื่อช่อง
ติดตามช่องเก่าติดตามช่องเก่า ตรงนี้ช่องป้าแตนชาแนลนะครับนี่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่
ช้าง
วังช้างอยุธยา
วังช้าง
แลเพนียด
สิ่งก่อสร้างโปรดระวัง
รถติดมากอาจจะเป็นเพราะวันหยุดเนาะ
เห็นมาก
เป็นวันเสาร์ไง เราจะข้ามเดิน
โอ้เราเห็นถนนไม่ได้ เราจะเข้าไปทางไหน เราจะเข้าไปทางโอ้นู่นทางเดินอยู่นู่นปะ
ปะ
นี่ไงตอนนี้คุณเห็นช้างลอยมาเลย
เอาเก็บไปเก็บภาพไปเดินไป
เจอแล้ว
เออ
เจอป้าย <laughs> วังช้างอยุธยาแลเพนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วาง
โอ้ ก่อตั้งมาตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสี่สิบ
เขาไม่บอกราคาเลย
อืมตอนนี้ก็ไปตีตั๋วนะฮะเป็นถ่ายรูปกับช้าง ถ่ายรูปถ่ายรูปเราไม่ได้ขึ้นขีบเราไม่ได้นั่ง
ฮะ
จ่ายกับควานช้างเลยอ๋อไม่ต้องตีตั๋ว
ไปเคไป
ไปไปเข้าคิวไป
จ่ายอะไรนะ
จ่ายกับเจ้าของ เจ้าของช้างเขาเรียกควานช้าง ไปไปเข้าคิว
มาสิ ไป ไม่เอาสู้ ไป
จะดึงเสื้อทำไมเนี่ย
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ไปเลย
คนละข้างก็ได้มั้ง
ดูก็ทำคุเขาก็ทำงวงนะดูดูดูก็ชูงวง กอดกอด ตบสูงนะ
อ่ะถ่ายเดียว
อ่าไทยเดียวไทยเดียว
ถ่ายเดียวน้ำมนต์ถ่ายเดียว เออทีละคนถ่ายทีละคน
เออ
อ้าวอีกคนนึง
อาเมียว
ถ่ายเดียวมิวถ่ายเดียว
ตัวน้องง่วงมาก
ผมหนักมาก
ฮะง่วงเหรอ
เอาแล้ว
ง่วงหนักมาก
โอเค
โลกฝนแอนตี้มากเลย
โอเค โอเค แล้วค่อยไปตัดตัดแนวตั้งก็ได้เออถ่ายเก็บบรรยากาศอุ้ยนกนกสวย
ถ่ายแนว โอ้รูปมันไม่สวย โอ้
นี่นี่เห็นไหม
อะไรเห็นอะไร
นี่
มีนกด้วย
สัตว์โบราณสถาน
เนี่ย
อุ้ย
ทำไมไม่มาเกาะน้ำมนต์น่ะ
น้ำมนต์สัตว์โบราณสถานเว้ย
มันบินมาเหมือน
อะไรนะ
สัตว์โบราณสถาน
จะเกาะน้ำมนต์เลย
โอ้ยเงินทองเงินทอง
เงินทองเงินทองเงินทองมาแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกวรนุช
อ๋อวรนุช
นกอันนั้นสวยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ชื่อจริงเขาชื่อวรนุช
ไหนเรามองไม่เห็นน่ะ
นั่นไง
อ๋อ
โอ้ดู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 
ชื่อ
วรนุชเล่นน้ำอยู่
ชื่อจริงเขาชื่อวรนุช
หุย หุย
เฮ้ยทำไมมันน่า
อ่าอ่าว
มันกินอะไรอ่ะมาเรากินอะไรอ่ะ
วรนุชเล่นน้ำอยู่วรนุชเล่นน้ำอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ๆมันก็ดูน่ารักขึ้นมาทันทีเมื่อคุณถ่าย
เฮ้ย
มันมันก็ซูมเข้าซูม
ไม่ไม่ไม่รู้แล้วนั่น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 มันพูดอยู่นะมันพูดอยู่ ปุ๊
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปุ๊
แรง
ปูหมิวปูหมิว
ปุ๊นั่น
โอ้ตลอด
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะแม่ แม่ อันนี้ต้น
เฮ้ย
นี่จะเบอร์เชอร์เบอร์ชี ต้นเชอรี่
ชื่อชื่อเล่นเขาชื่อตัวเงินตัวทอง ชื่อจริงเขาชื่อวรนุช
อันนี้ต้นเชอรี่
ไหน
ต้นเชอรี่
นี่เหรอ
มันเหี่ยว
สีแดงแล้ว
ใช่เหรอ
ก็เป็นเชอรี่ไทยเปรี้ยวนะ
บ่นไปเรื่อย
มันไปไหนแล้วอ่ะ
นู่น ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
กลับหน้ากลับหลัง
เห็นนกกระเรียง
อือฮึ
ไปดูบัวไหมแม่สระตรงนั้น
นี่ก็
บอกมือสิคะ
เหมือนจะเชื่องเลยนะดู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 บินโจบินโจเข้ามาแล้วถ่ายฉันหน่อยถ่ายฉันหน่อย
โน่นเดี๋ยวทักทายไปขี้ใส่เลย
มันต้องหามันเหมือนมัน setting ไว้อะแม่เห็น
คืออะไร
มันอยู่นี่มันบินมาหาแม่แล้ว
นายหมดตัวแต่ตุ้ย
มาน้ำไปเลย เห็นไหม เออระวังรถนะลูก
ว้ายแม่ตัวใหญ่มาก
เออตัวใหญ่มาหาผู้แล้ว
ช้างทรงช้างทรง ช้างทรงช้างทรง
โอ้ยห่วงเดี๋ยวจับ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 มาเลยจับ
สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าขนมนะค่าขนม เฮ้ย อุ้ย
นั่นนั่นนั่น
อ้าวฉลาดนะน่ะ เก่งมากเลย
กินน้ำ
อุ้ยเขาถืองวงเงินกินเองอุ้ยเก่งมาก
เฮ้ย กินน้ำเองเหรอ นั่นไงก็ดึงสายยางไปกินน้ำเองเลยนะเออ
เอาเหรอ เอายัดเข้าไปเลยเอางวงออกมา
โอ้ เก่งมากเลย
เอ้ย
เอ็นดู
จะเอาให้น้องเหรอ
เอาอะไร
รับรางวัลรับรางวัลแล้ว ขอบคุณ
เรื่อยๆถ่ายเดินเรื่อยๆเลย
อืม บายบาย คลิปหน้าเราจะไปไหนต่อก็ต้องตามไปรับชมนะฮะ
อะไรลุงเสือวังช้างอยุธยา
อันนี้ก็ได้สองคลิปแล้วของการเดินทางมาอยุธยา
วังช้างและพรีเมียม
แลพันเนียด
อะไร
<laughs> งงเลยหมิวเนี่ยงงเลย ดีนะช้างมันจับไปด้วยเมื่อกี้นะ
วางช้าและพรีเมียมอะไร
โอ้ย ทำไมผมพูดอย่างนี้ดูของกิน